วงจรสตาร์ทมือที่เป็นรถเกียร์ automatic นะ เกียร์ automatic ก็เหมือนกันครับ มีแบตเตอรี่ มีขั้วบวก ขั้วลบ 12 โวลต์ ไฟบวกวิ่งมาหามอเตอร์สตาร์ท ออกจากมอเตอร์สตาร์ท เข้ารีเลย์สตาร์ท ขั้วบวกขั้วลบ รีเลย์สตาร์ทก็ลงกาว แต่จะยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงาน จะทำงานก็ต่อเมื่อเรา มีวงจรของ ตัวกดสตาร์ทมือ รีเลย์สตาร์ทก็จะมี4ขา ขาหนึ่งก็ลงกาวครับ ถ้าแบตเตอรี่ลืมลงกาว แบตเตอรี่ก็ลงกาวขั้วหนึ่ง ที่ขั้วรีเลย์สตาร์ทจะมีสายไฟเส้นหนึ่ง อันนี้สวิตช์สตาร์ท ออกจากสวิตช์สตาร์ท มาตรงนี้มันจะเป็นหลอดไฟท้ายนะ และก็ลงกาว ออกจากหลอดไฟท้ายไปก็จะเจอ มือกำเบรก ข้างขวา ออกจากขั้วไฟท้าย ก็จะเจอมือกำเบรก ข้างซ้าย ออกมานี่ก็จะเจอสวิตช์กุญแจ ออกจากสวิตช์กุญแจก็เจอฟิว แล้วก็เข้ามาที่แบตเตอรี่คู่บวก เนี่ยนะเป็นวงจร อันนี้เป็นวงจรของมีโอ ต่อไปเป็นวงจรของ Honda Kick ก็จะมีแบตเตอรี่เหมือนกัน ขั้วลบ ลงกาว ขั้วบวก 12 โวลต์นะ ขั้วบวกเข้ามาที่มอเตอร์สตาร์ท ออกจากมอเตอร์สตาร์ทเข้าขั้วบวกของรีเลย์สตาร์ท ขั้วลบของรีเลย์สตาร์ทก็จะ ลงกาวเช่นกัน ที่รีเลย์สตาร์ทก็จะมี4ขั้ว ขั้วนี้ก็ลงกาวเหมือนกัน แต่อันนี้จะพิเศษหน่อยนะ ก่อนจะลงกาวเนี่ย อันนี้ CLICK คลิก ก่อนจะลงกาวก็จะมาที่ สวิตช์สตาร์ทก่อนครับ สวิตช์กดสตาร์ท มันจะมีเพิ่มมานะถ้าเป็นของ Honda เสร็จแล้วมันจะวิ่งเข้ามาที่ CDI หรือว่า ECU จะลงกาวที่ ECU นะ เนี่ยแต่เป็นของ Honda ถัดมาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไฟบวก ผ่านฟิว ออกจากฟิว เข้าสวิตช์กุญแจ ออกจากสวิตช์กุญแจก็วิ่งมาไกลเลยครับ ผ่าน มือกำเบรกข้างขวา R ผ่าน มือกำเบรกข้างซ้าย L แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟท้าย หลอดไฟท้ายก็ลงกาว ออกจากหลอดไฟท้ายปุ๊บ จะเข้าไปที่ ขาตั้งข้าง ขาตั้ง ที่ว่าเราต้องยกขาตั้งขึ้นถึงจะสตาร์ทติดนะครับ ออกจากขาตั้งข้างก็จะวิ่งเข้า ขั้วบวกของรีเลย์สตาร์ท แล้วก็เมื่อมีการป้อนไฟเข้าไปก็ ไฟก็จะวิ่งเข้าหาสวิตช์กดสตาร์ทออกจากสวิตช์กดสตาร์ทก็จะวิ่งไปที่ CDI หรือว่า ECU แล้วก็ลงกาว ทำให้มอเตอร์สตาร์ทหมุน อันนี้ก็คือวงจรของ Honda Click นะ Honda ทุกรุ่นแหละที่เป็นเกียร์ automatic เอามาให้รับชมเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทาง